สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกท่าน คลิปนี้เป็นเรื่องราว หลวงปู่สวงช่วยเจ้านาง ลูกสาวในอดีตภพชาติก่อน ภาคที่2ตอนที่ 7 ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากรุกขเทวดาดงพญาไฟ หรือดงพญาเย็นในปัจจุบัน รุกขเทวดา สถานีรถไฟผาเสด็จ อยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าเขาที่มีอาถรรพ์แรงมาก เป็นเส้นทางเดินทัพมาตั้งแต่สมัยโบราณ รุกขเทวดาผาเสด็จท่านได้มาเข้าประทับทรง พูดคุยกับคณะลูกศิษย์หลวงปู่สวง ท่านได้มากล่าวและบอกกล่าวล่วงหน้า ถ้าหัวหน้าใหญ่มาแล้วคณะผมควรทำอย่างไร แล้วรุกขเทวดาผาเสด็จท่านก็ออกไป คณะดนตรีก็เล่นเพลงอัญเชิญ ดวงวิญญาณองค์ครูองค์เจ้าที่รายต่อไป คณะดนตรีเล่นเพลงอยู่นาน ก็ไม่มีองค์ไหนมาลงประทับร่างทรง จนร่างทรงบอกให้คณะลูกศิษย์หลวงปู่สวงทำการอธิษฐานอัญเชิญใหม่อีกครั้ง
นิมนต์อัญเชิญเจ้าที่ตรงที่อุบัติเหตุที่เกิดเหตุนั้นเข้ามาประทับทรงเพื่อที่จะได้สอบถามได้พูดคุย หาข้อตกลงหาทางช่วย
ក៏
ขออัญเชิญ
យាយ ខអុយឲ្យ មក និយាយ គ្នា
เจ้าที่เขายายเที่ยงตรงสอบถามครับ
មួយ ចេះគុណដែលមកក៏គឺថានេះឡាំលួងពីខ្លាំង
ครับ อ๋อ
ស្នេះក៏
องค์ครูร่างทรง
លោកគ្រូ លោកតា ធុកអុយទៅ
กลัวว่า
ប្រកាន់ អូ
เจ้าที่
ឲ្យ ខ្លួនឯង ប្រកាន់
จะโกรธร่างทรง ที่บังอาจเรียกเจ้าที่
ដែល មានរឿង មានហេតុ ហ៎
องค์นี้เข้ามาประทับทรง
ប្រកាន់ទុក
องค์เจ้าที่ที่คณะเรา
ប្រកាន់ ខ្លួន ណា
อ๋อประกัน
อธิษฐานอัญเชิญมานั้น ท่านเป็นหัวหน้าใหญ่ของดงพญาไฟหรือว่าดงพญาเย็นในปัจจุบัน ซึ่งอยู่บริเวณลำตะคองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เมื่อทำการอัญเชิญใหม่เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกอัญเชิญตอนเริ่มทำพิธี ดนตรีก็เล่นเพลงอัญเชิญอีกครั้ง ร่างทรงก็พยายามเขย่าขันหมุนขันครู ส่งสัญญาณเรียกอัญเชิญ ดวงวิญญาณเจ้าที่ ดงพญาเย็น เขายายเที่ยง ที่คณะเราต้องการพบอยู่เป็นเวลานานมาก นานกว่าทุกองค์ที่ผ่านมา นานประมาณ10 กว่านาที คณะดนตรีตอนแรกก็เล่นเพลงจังหวะช้า แล้วก็มาเล่นเพลงเร่งจังหวะเร็ว อยู่เป็นเวลานาน ร่างทรงก็แทบจะหมดแรง คณะของพวกเราก็เฝ้านั่งดู รอคอยการมาประทับทรงขององค์ครูต่อไปว่าท่านใดจะมา ในที่สุด การรอคอยของคณะเรา ก็ได้ผลเพราะมี องค์ครูมาเข้าประทับทรง แต่ยังไม่รู้ว่าท่านใด เมื่อมีองค์ครูหรือว่าดวงวิญญาณเข้ามาประทับร่างทรง ร่างทรงก็จะหยุดหมุน หรือเขย่าขันครู แล้วก็หยิบเทียนที่มีเปลวไฟติดอยู่ จากในขันครู นำขึ้นมากัด เปลวไฟ แล้วก็เอา เทียนที่มีไฟอีกเล่มต่อไปนำขึ้นมากัดแบบนี้ 3-4 ครั้งแล้วแต่อารมณ์ของท่าน ถ้าเป็นคนธรรมดากัดกินเปลวไฟและน้ำตาเทียนร้อนๆแบบนี้คงลวกปากลวกลิ้นพอสมควร
8 85
องค์เจ้าที่องค์นี้ท่านคงมีฤทธิ์มีพลังมาก เพราะว่าท่าน กัดกินเปลวไฟจากเทียนมากกว่าองค์อื่นๆ ผมนับได้ทั้งหมด 7 ครั้ง ถ้าเป็นองค์พญานาคท่านก็คงจะอยู่ในระดับพญานาค7เศียร ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ใหญ่มาก เป็นรองแค่พญานาค9เศียรเท่านั้น ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขา ก็คงจะเป็นระดับใหญ่ที่คุมทั้งหมด ทั่วทั้งดงพญาเย็นหรือว่าดงพญาไฟนั่นแหละครับ
กำลังจะหลับ
อ๋อ
สบาย
อ๋อ
ก็เรียกให้มา
ครับ
ก็มีธุระ
อ่า
อะไรหรอ
ครับจะนิมนต์ท่านอัญเชิญท่านมาเพื่อที่จะ สหาถึง
มันไม่เกี่ยวกัน
ในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็อยากจะช่วย
ประชาชนมีทั้งประเทศ
พอดี ไอ้กลุ่มลูกศิษย์หลวงปู่สวงเห็นท่านทำปริศนาไว้ก็เลยว่าเรื่องนี้ต้องพากันช่วยตามที่องค์ครูอาจารย์เขาทำปริศนาไว้นะ เราก็ทำหากันไปไม่รู้ว่ายังไงครับ
ปริศนาธรรมมันเป็นเรื่องอดีต
อ๋อครับ
แต่ว่าเขียนเอาไว้ก็คืออดีต
ครับ
แต่ให้นับ ถึงปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันเขาไม่เห็นเรื่องอดีตกัน
ครับ
ตอนที่เขาทำตอนที่เขาสร้างเขาไม่ได้คิดถึงว่าอดีต ใจอยากจะฝังใจอยากจะสร้างใจอยากจะได้ ก็ทำโดยใจเขามี วาจาสิทธิ์
ครับมีอำนาจ
ที่จะสั่งได้
ครับ
จะเอาได้ ไอ้ตัวฉันก็ว่าอยู่เย็นเป็นสุขของฉัน
ครับ
แต่ทำไม ถึงต้องว่า ไม่ได้เบียดเบียน แต่ฉันก็อยู่มาก่อน
ครับ อันนี้จริงนะ
ปู่สมสั่ง
ผมสมศักดิ์ วันนี้ปู่สมศักดิ์ ได้รู้พระนามแล้วครับ
อย่าอยู่ ตรงนี้นะ
ตรงไหนครับ
นี่ก็จะเป็น จำ จะเป็นตำหนัก
ตำหนัก
ฝั่งนั้นก็จะเป็นคอกหมา ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เลี้ยงหมา
อ๋อ
ไอ้ตัวฉันก็ว่า ทำไป ให้ฉันออกฉันก็ออก มันจะมีทาง
ครับ
เก่า จากป่า
ครับ
ก็ไปล้อมทั้งหมดปิดทาง
อ๋อปิดทาง
ทางเก่าจะมีม้ามีช้างขน เสบียง ลำเลียงอาหารทางเก่า
เดินของ
เดินทาง
เส้นทางเก่าโบราณ
ป่า
เส้นทาง
ก็ว่า ไปล้อมหมดเพราะว่ามันไม่ถึง
ปิดทาง
กี่ไร่ร้อยไร่ของเขา ฉันก็หนีแล้วหนีอีก
อ๋อครับ
นี่ มันเครียดมันแค้นมันโกรธที่ว่าอย่างนี้
ครับ
เขาก็ขอแล้วขออีกขอตั้งแต่ต่อเสาเข็มฉันก็ให้ สร้างตรงนั้นเสร็จมันมีอยู่สองหลัง
ครับ
จำหนัก มีสองหลัง แล้วก็ว่าตรงนั้นก็ห้อมล้อมมาตรงนี้ ฉันก็หนี นี่ มีเหตุจำเป็น ฉันก็ต้องโกรธมาก
ครับ
แต่ว่ามีผิดไหมมันก็มี แต่ว่าฉันผิดไหมฉันก็ผิดที่ว่า ไปสร้าง ปัญหาให้เขา แต่วันนี้ ได้แต่พูดไม่มีใครที่จะขอได้
ครับ
ชาติชั้นวรรณะมันคนละอย่างกัน
ครับ
แต่เราก็ขอเพราะว่าฉันมา
ครับ ก็ ทำไงได้เนาะก็มีแต่พวกเราชั้นต่ำๆนี่แหละที่จะเป็นตัวแทนขอ
ฉันตำยามักง่ายยาดูถูกตัวเอง
ครับ
ฉันต่ำนี่แหละถึงคนต่ำอย่างฉันได้มาได้พูดคุยกัน ถ้ามากับฉันบนแล้วฉันจะได้มาพูดคุยกันไหมล่ะ
คือ อ๋อครับ พวกเราว่าเราบริวารเรา
แต่ว่าเราก็แก้ปัญหาเบื้องต้นไว้ก่อน
ลูกศิษย์ ครับ
แก้ปัญหาอย่างไรหนึ่งขอขมาลาโทษแทนจะได้ไม่ได้ จะพอใจไม่พอใจอยู่ที่ฉันที่จะให้อภัย
ครับ ก็
ยก
ครับ
ขอ
ต่อแขนกัน
มานี่มา
ขมาเบื้องต้นก่อนครับ
ของเรื่องก็คือพนักงาน
อ๋อครับ
เพราะว่าเขามี ชาติศัตรู
อ๋อ
ที่ ตาม ล้างตามแค้น ตาม เผา ตามผลาญ
อืม
เขาจับชาติมาเกิดเป็นสุนัข
อ๋อ อ๋อ
เผอิญว่าสุนัขตัวก่อนก่อนโปรดก็จริงแต่ไม่โปรดเท่าไอ้เจ้าตัวนี้
อ๋อ
นี่ปัญหาเกิดปัญหา
อ๋อ
ที่ไปเหี่ยวใส่จิตฉัน
อืม
และฉันก็ต้องแก้แค้นคือแก้ ไอ้ช้างศัตรูคือจะฆ่ามันแต่ว่ามันไม่โดนมัน
อืม
โดนเจ้าของ
พ้น
อืม
มันพ้น
ไปโดนเจ้าของ
ใน
อืม
คือพลัง เหมือนแสงอาทิตย์คือเรา พุ่งเข้าไป
มันคงก็ไปแล้ว
ใช่ แล้วสุนัขมันก็วิ่งออก แต่เจ้านางก็
อืม อื
นี่คือเรื่องปัญหา
ม
จุบจะนูมปะ
วันนี้ก็
ปากกา ชื่อตัวเหี้ย
เป็นวัน
ลูกหลานก็ขอ
เนาะ
ปู่สมศักดิ์
อนุญาต
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้ปู่สมศักดิ์เข้ามาประทับทรงแล้วก็ได้พูดคุย
ลูกหลานวันนี้มาก็ขออนุญาตขอกราบขอขมาแทน
ก็เลยขอเข้ามา ปู่สมศักดิ์แทน
ป้าเขาเข้ามาแทน
ครับ
มันก็ได้ส่วนหนึ่งที่ว่า
ค่ะ
ประชาชน
ค่ะ
มีความ
ครับ
ค่ะ
ฉันก็เป็น คนรากหญ้าเหมือนกัน
ครับ
ที่จะต้อง ปฏิบัติที่จะต้องรัก และเชิดชู
ครับ
สถาบัน
ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุจำเป็น
ครับต่อไปเนาะตอนนี้คือให้อภัยได้ ให้ฟื้นขึ้นมาเป็นปกติแล้วค่อยหาทาง ที่จะ ส่งข่าวให้พระนางได้รับรู้ต่อไปมันจะมีแค่
ค่ะ
หนทางเดียวแหละ ครับ
ท่านเองก็ไม่ได้เจตนาค่ะ
ก็ เราก็ ทำได้ตามที่เราทำนั่นแหละ เป็น ตามที่เราเป็นลูกศิษย์เคารพครูบาอาจารย์ทำตาม อดีตที่ครูบาอาจารย์ได้ทำปริศนาไว้
ก็เราแก้ไขตามอดีต
ครับ
แต่เขา เป็นเรื่องปัจจุบัน
ครับ
ฉันจะให้ไหม
หายไป
ให้
จ้า
ไปให้มัน
ให้
พวกผมก็ได้พยายามกันมาทำหาแล้วเนาะ
ลูกหลาน
ครับนั่นแหละก็
เพื่อปัจจุบันค่ะเจ้าค่ะ
ท่านก็ได้ทำโทษไปแล้วเนาะพอถึงเวลา ก็ควรจะให้อภัย เพราะว่า ทำไมเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเนาะก็ได้ทำโทษไปนานพอสมควรแล้วก็ต้องขอขมาแทน มันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันได้ผิดไปแล้วนะ ครับ เขาให้หายไปจนขึ้นมาแล้วก็ให้เป็นปกติแล้วก็จะหาทางที่จะส่งข่าวเรื่องนี้ให้องค์ท่านมาขอขมาด้วยตัวเองหรืออะไรยังไงต่อไป
แล้วแต่กำลังพวกเราจะสามารถทำได้
อันนี้ ครับ ก็ต้องท่านก็ต้องแสดงพลังถึงให้ปู่สมศักดิ์และที่จะบอกโดยตรง
ถ้าอย่างนั้น ปู่จะเข้าเฝ้าเอง
ครับมีอย่างนั้นแหละดีที่สุดครับ
โอ้ดีค่ะ
ครับนั่นแหละครับ
ให้ปู่คนเข้าเฝ้าเองค่ะ
ครับ ปู่เข้าเองปู่ปล่อยเองปู่
ให้เป่าให้ปัดให้เป่าให้อะไรให้
นั่นแหละปู่แก้เองพอพลังเขาโดนพลังหลวงปู่สมศักดิ์ก็ปู่สมศักดิ์นั่นแหละแก้ได้
แก้ ไม่มีใครแก้ได้เนาะค่ะก็มีแต่หลวงปู่เองนี่แหละมีแต่ปู่เองนี่แหละ
ใช่ ครับ ตรงนั้นก็ให้เขาหายแล้วก็ให้เขา
หลังจากที่คณะลูกศิษย์หลวงปู่สวงจำนวน4คน เป็นชาย1คน หญิง3คน ได้พูดคุย เจรจาขอขมาปู่สมศักดิ์ เจ้าที่เจ้าป่าแห่งดงพญาเย็นแล้ว ปู่สมศักดิ์ท่านก็มีความรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นกัน เพราะปู่สมศักดิ์ท่านก็ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยพลังร้ายทำร้ายเจ้านางโดยตรง เจ้านางโดนลูกหลงรับเคราะห์แทนสุนัขตัวโปรด สุนัขตัวนั้นในอดีตภพชาติก่อนเป็นศัตรูกับปู่สมศักดิ์ ซึ่งเป็นหัวหน้าเจ้าที่เจ้าป่าแห่งดงพญาเย็น เมื่อศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตปู่สมศักดิ์กลับชาติมาเกิดเป็นหมาตัวนั้น แล้วได้วนมาบรรจบพบกันในสถานที่ถิ่นของท่าน เรื่องร้ายจึงเกิดขึ้น ครับนี่คือเรื่องราวที่เราก็ไม่รู้ ถ้าปู่สมศักดิ์หัวหน้าเจ้าป่าแห่งดงพญาเย็น ท่านไม่เล่าให้พวกเราฟัง เมื่อปู่สมศักดิ์เจ้าป่าแห่งดงพญาเย็นท่านเล่าเรื่องจบแล้ว ท่านรับปากว่าจะช่วยเจ้านาง แล้วท่านก็ออกจากการเข้าประทับร่างทรง เรื่องราวต่อไปจะเป็นเช่นไร มีเจ้าที่เจ้าป่าองค์ไหนจะมาเข้าประทับร่างทรง แล้วท่านจะเล่าอะไรบอกให้พวกเราได้รับรู้บ้าง ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมในคลิปตอนต่อไป คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับทุกท่าน